เป็นไงครับบรรยากาศของการเผาข้าวหลาม นะ แบบบ้านๆแบบสมัยโบราณโบราณกันนะ ไม้ไผ่แบบ เล็กๆยาวๆฮะนะ ก็เป็นความสุขแบบบ้านๆมาฟื้นความจำกันนะฮะ นะใครที่ยังไม่เคยได้ทำก็ลองทำดูนะ เราก็จะมีความสุขอีกแบบหนึ่ง อร่อยกันแบบธรรมชาติธรรมชาตินะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
มาครับผมยามเช้านะ วันนี้เรามาเผาข้าวหลามกัน เนี่ย ก็เป็นข้าวหลามที่เราได้ ไม้ไผ่มาจากป่าเมื่อวานไปเที่ยวกันแล้วก็ขอให้ทหารตัดให้นะ เราไม่ได้ไปขโมย <laughs> นะ ลองลองมาทำข้าวหลามกินดูสิว่ามันจะ ได้ผลหรือเปล่าจะอร่อยหรือเปล่านะ ก็ใส่แค่ ข้าวเหนียวกับกะทิกันนะกินแบบธรรมชาติธรรมชาติฮะ วันนี้เรามาเผาข้าวหลามกันฮะนะ บรรยากาศที่บ้านครูพลอยฮะนะ เพื่อนของน้าเล็กนะ เนี่ย ข้าวหลามเราก็ ตัดมาจากป่าเมื่อวานนะ ไปเที่ยวป่าช่องปดต่างก็ ขอให้ทหารตัดให้นะก็เป็นไม้ไผ่ป่าไม้ไผ่นวลนะ เนี่ย ก็ลำอ่อนๆเล็กๆนะกำลังสวยๆงามๆเมื่อคืนก็จัดการ แช่แช่ข้าวหนาวเอ้ยข้าวเหนียวไว้แล้วเรียบร้อยนี่นี่ฮะนี่ นี่เราแช่ไว้แล้ว บรรยากาศแบบ หน้าหนาวฮะนะแต่วันนี้ร้อน <laughs> บรรยากาศร้อนๆนี่ ดูสิว่าเราจะ ทำกันสำเร็จหรือเปล่านะ เพราะห่างเหินกันมานานมากๆ อ่ะมาพี่น้องมาเผาข้าวหลามกันนะบรรยากาศหน้าหนาวนะ แต่เผากันกลางแดดเลย นี่ฮะ แบบธรรมชาติธรรมชาติของเรา เดี๋ยวเรามา กินข้าวหลามกันฮะ
เขาเรียกไผ่ลวกนะ อยากคุณละ ทางนี้ ลงลงในกลุ่มเลยกับวิดีโอเลย
ฮะ
ลงวิดีโอในกลุ่มเลยก็ได้เห็น
เออ
มาเด้อมาเด้อ โยกแขกสามคน
ดาวเนี่ยเล็กเล็กไอ้ดาวเนี่ยทะเลาะกันเป็นเนี่ยเสเลย
บางส่วนที่เราเผาเราก็ต้อง เนี่ยลงก่อนแล้วก็ต้องพลิกนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ไปด้านเดียว
ไม่ไม่
เนี่ย เราก็ต้อง พลิกนี่ ไฟเราก็ต้องอืม อ้าว ใบตัวนี้ยังไม่ได้ปิดจุกเลย มันไม่ได้ได้ปิดจุก เอาใบกล้วยมาปิดจุก ไฟเราก็ต้อง ค่อยๆ เติมเรื่อยๆนะอย่าให้มันไฟขาด แล้วก็ใช้ฟืนแบบธรรมชาติฮะเป็นกิ่งกระถินอะไรก็ได้ฮะ เนี่ยนะก็เหมือนการเลี้ยงรุ่นแบบย่อมๆฮะนะ <laughs> ย่อยๆนะ มาเผาข้าวหลามกินกัน นี่ครับแล้วก็ต้องเลี้ยงไฟไว้เรื่อยๆนะก็มีบางส่วนที่อาจจะไหม้นะเพราะมันโหมัน บางทีเราก็เผลอนิดนึงเผลอนิดหน่อยก็ไหม้ได้นะไฟมันแรง ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก็คิดว่า น่าจะเริ่มสุกกันบ้างแล้วนะ เราก็เริ่มเอียงเอียงออกมาเยอะๆเพื่อให้ส่วนปลายมันลงใกล้ไฟนิดหนึ่ง ในที่สุดผลงานเราก็ออกมาเรียบร้อยแล้วฮะก็เป็นการเผาข้าวหลามแบบ บ้านๆเรานะแบบโบราณโบราณกันสืบต่อกันมานะ ก็ถือว่าแห้งดีนะสุกดี นะ ผลงานของเราอร่อยครับ กลิ่นหอมเยื่อไม้ไผ่นะ มาครับ กินข้าวหลามด้วยกัน อืมอ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะและก็ เก็บบรรยากาศของการ เผาข้าวหลามมามาฝากกันนะ ก็ถือว่าโอเคประสบความสำเร็จนะ อร่อย แบบธรรมชาติธรรมชาติบ้านๆเรานะ ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ